สวัสดีครับ ผมสุรชัยอังคนาสายัณห์และคณะ ของพันตำรวจเอกสุรพลวิเศษมงคลชัย ดร.Somchaiv วิเศษมงคลชัย วันนี้วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อุทยานสมเด็จองค์ปฐมเลาขวัญ กาญจนบุรี ขอโอกาส ประชาสัมพันธ์ข่าวบุญใหญ่ บุญสำคัญให้ได้ร่วมโมทนาอนุโมทนาในบุญสำคัญในครั้งนี้ เกี่ยวกับการถวายงานพระบรมสารีริกธาตุ ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าศรีสักยมุนีโคดม เพื่อประดิษฐานไว้ ในพระเจดีย์ที่จะได้มีโอกาสถวายงานไว้ในพระบวรพุทธศาสนา ก็คือ พระบรมสารีริกธาตุพร้อมเครื่องรองรับบูชาทั้งปวงนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังทำไม่เสร็จ ครบทั้งชุดนะครับ จะถวายประดิษฐานไว้ที่เจดีย์พระเจดีย์ศรีพระทองคำวัดเดิ่นเห็ดตำบลทัพรั้งอำเภอมืออำเภอพระทองคำครับจังหวัดนครราชสีมาในช่วงกฐินปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ครับช่วงนั้นจะมีการถวายพระพระกฐินและ ถวายพระบรมสารีริกธาตุอัญเชิญขึ้นประดิษฐานในโถง พระเจดีย์ซึ่งเป็นพระเจดีย์ที่สร้างมาประมาณสิบปีแล้วนะครับยังไม่ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระบรมสารีริกธาตุชิดส่วนนี้ก็ได้รับจากคุณลุงทองดีหัสคุณารมณ์เช่นเดียวกันในวันมาฆบูชาที่ผ่านมาจำนวนสามสิบสององค์ครับ ครับ แต่พระบรมสารีริกธาตุทั้งหมดนะครับที่จะถวายนี้อาจจะมีแหล่งที่มาจากสามแหล่งที่เป็นที่น่าปลื้มใจนะนอกจากคุณลุงทองดีแล้วก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุในส่วนที่สมเด็จพระสังฆราช ญาณสังวรเคยประทานไว้นะครับก็จะแบ่ง หนึ่งองค์ร่วมบรรจุไปในแต่ละชุดด้วยนะครับ แล้วก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุในส่วนจากครูบาเจ้าบุญชุ่ม นะครับ บรรจุไปก็ยังก็จะมีจากสามแหล่งที่น่าชื่นใจนะครับที่จะได้ประดิษฐาน ไว้ณพระเจดีย์ต่างๆซึ่งในชุดของที่ พระเจดีย์ศรีพระทองคำนี้พระธาตุเจดีย์ศรีพระทองคำนี้ จะประกอบด้วยพระอบอันนี้เป็นพระอบทองคำแท้นะครับน้ำหนัก ห้าจุดหนึ่งห้า บาท มูลค่า สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน สามร้อยสิบเจ็ด บาทห้าสิบสตางค์นะครับ จะบรรจุไว้ โดยจะทำกล่องเงินชุบทองคำ เป็นที่รองรับพระอบทองคำเป็นชั้นที่สอง และทั้งหมดนี้จะบรรจุไว้ในกล่องเงินชุบทองคำใบใหญ่ เป็นชั้นที่สาม ช่องว่างระหว่างกล่องจะถมด้วยรัตนชาติจากนั้นกล่องทั้งหมดนี้จะบรรจุไว้ใน เจดีย์ หินอ่อนทรง พระธาตุพนมนะครับจะดำเนินการสั่งทำที่กำแพงเพชรนะครับอำเภอพรานกระต่ายกำแพงเพชร โดยในพระสถูปเจดีย์ทรงพระธาตุพนมจำลองนี้จะเจาะเป็นช่องให้พอเหมาะกับการใส่กล่องเงินชุบทองคำ ที่เป็นที่รองรับพระบรมสารีริกธาตุทั้งหมด แล้วจากนั้นก็จะปิดครอบ องค์พระเจดีย์จะปิดทองพร้อมประดับรัตนชาติเท่าที่จะทำได้นะครับและจากนั้น สถูป ดังกล่าวนี้องค์ดังกล่าวจะ นำอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ที่แท่นบัลลังก์ กลางโถง พระเจดีย์พระธาตุเจดีย์ศรีพระทองคำ ชั้นสองซึ่งไม่มีทางขึ้นอื่นนอกจากต้องปีนนั่งร้านขึ้นไปเข้าในช่องบรรจุไว้แล้วก็ปิดนะครับเป็นการถาวร ครับพระเจดีย์องค์นี้สร้างมาสิบปีก็จะได้โอกาส เดือนกฐินคราวนี้ที่ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุชุดนี้ยังต้องรอ เครื่องรองรับ เสริมที่กำลังทำอยู่นะครับชุดนี้มีทั้งหมดสามสิบสององค์ครับ แล้วก็จะต้องเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่ต้องเพิ่มเติมไปก็คือมาจากได้รับประทานมาจากสมเด็จพระสังฆราชญาณสังวร และจากครูบาเจ้าบุญชุ่มนะครับ ที่ได้รับผ่านทางศิษย์ท่านอีกทีหนึ่งนะครับ จึงขอเชิญชวนท่านทั้งหลายนะครับ ที่ได้เห็นนี้ขอให้ท่านตั้งจิตอนุโมทนา ขอให้ท่านได้เป็นภาคีแห่งบุญนี้ สมบูรณ์บริบูรณ์ดังทำสำเร็จด้วยตนเองทุกประการ หากแม้นได้ดูทิปคลิปนี้ในภายหลังการเวลาผ่านไปเพียงใดหากมีความเสียดายในโอกาสที่ไม่ได้มีโอกาสร่วมเป็นเจ้าภาพจัดทำเครื่องบูชาทั้งหมด ดังที่กล่าวมาแล้ว ก็ไม่เสียโอกาสนะครับ เพียงแต่ ผมอนุญาตให้ท่านนำปัจจัยเท่าที่ท่าน ศรัทธาปลื้มใจดีใจไปร่วมทำบุญสร้างเจดีย์หรือวิหารทานที่ใดก็ตามที่ท่านศรัทธา มากน้อยแต่ ท่านจะดำเนินการนะครับแล้วน้อมจิตว่าเราได้รับอนุญาตให้ร่วมบุญ เป็นภาคีแห่งบุญถวายพระบรมสารีริกธาตุ ที่ปรากฏในคลิปวันนี้แม้การเวลาจะผ่านไปเพียงใดก็ตามขอให้ท่านเป็นภาคีแห่งบุญนั้นสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกประการด้วย การบริจาคการทำบุญดังกล่าวนั้นผลปลอดเปิดช่องไว้ให้ท่านที่ได้มีโอกาสเห็นคลิปนี้ ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพแม้จะไม่ได้มีปัจจัยเข้ามาสู่การทำนี้โดยตรงแต่ นั่นก็คือการบำรุงพระบวรพุทธศาสนาซึ่งเป็นความตั้งใจเจตนารมณ์ของหมู่คณะอยู่แล้ว ท่านได้ชื่อว่าเป็นเจ้าภาพบุญด้วยกันทุกประการหากเรามีโชคดีคงจะได้มีโอกาสได้ร่วมบุญด้วยกันโดยตรงนะครับก็คงจะได้มีโอกาสถวายงานในพระบวรพุทธศาสนาเช่นนี้ไปอีกในภายภาคภาคหน้าภาคเบื้องหน้านะครับหากมีโอกาสก็เชิญร่วมบุญกันโดยตรงครับสวัสดีครับ